นี่ทำอะไรครับ
เขียนบทอยู่อะ
ทำไมใช้พิมพ์ดีดแทนคอมพิวเตอร์อะ
เพราะฉันหัวตื้อนะสิ ก็เลยใช้พิมพ์ดีดเรียกสติกันสักหน่อย
ทำไมหัวตื้อล่ะครับ
บางทีก็เป็นกันได้ค่ะ หลัง จาก นั้น ก็ โอ๊ย ผิดอีกแล้ว
หืม
โอ๊ยต้องพิมพ์ใหม่อีกรอบ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เออ สวยดีนะหน้าผากคุณน่ะ
คะ
เออนี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว อะไรอะฮะ
เออเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยแป๊บหนึ่ง
นี่
นี่
อ๋อเฮ้ย
โอ้ทิ้งไว้แบบนั้นล่ะ ถ้าเอาออกผมไล่คุณออกจากบ้านนะ อืม โอ้ พอเปิดหน้าผากคุณก็สวยดีนะเนี่ย รูปหัวกับคิ้วคุณสวยจะตายอะเหม่งคุณก็น่ารักอะนี่อย่าสิเอามือออกมา คุณปิดหน้าผากสวยๆนี่ไว้แค่เพราะแผลเป็นเล็กๆเหรอครับ น่าเสียดายออกนะ หลบไปครับ อืม คุณจะใช้2นิ้วพิมพ์ทั้งคืนเลยหรือไงอะเฮ้ยคุณนี่ดูแลยากจังนะ
ใช้เป็นด้วยเหรอ
แล้วคิดว่าทำไมบ้านผมมีพิมพ์ดีดล่ะ
มันพิมพ์ยากมากเลยเนาะ
<chuckles> ถ้าง่ายผมจะทำเหรอฮะ คอยดู นี่พลิ้วไหมล่ะ <chuckles> อา
เรื่องราวความรักของผี
เป็นไงหือพูดมาเลย
คุณไปหัดใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีอะไรที่ยูฟิลิปทำไม่ได้เลยนะ
ได้ดูหนังเรื่องพิมพ์ดีดสีแดงที่ผมเล่นหรือเปล่าเรื่องนั้นผมเล่นเป็นนักเขียนนิยายนะ ผมเป็นนักแสดงตัวจริงก็เลยฝึกใช้
คุณ ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องพูดแล้วไปนั่งตรงนั้นเลยครับจะให้พิมพ์อะไรก็บอกมาแล้วกัน
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ